สอนคุณหรือบอกคุณคุณไม่ทำมันคือศูนย์นะคะ ครูบอกคุณแค่นี้ เพราะครูไม่สามารถทำให้คนทั้งล้านคนรวยเท่ากันได้หมด แต่ครูสามารถทำให้คนที่เชื่อครูและทำตามรวยได้ค่ะเหมือนที่ครูยกตัวอย่างแม่น้องอัญญาตั้งแต่ต้นไลฟ์ ทำไมสามวันจับห้าร้อยห้าสิบล้าน ฟังนะคะ เขาบอกว่าเขาฟังครูแล้วเขาเชื่อสุดใจเลยครูเปิดกระโหลกให้เขาเชื่อสุดใจเลยว่า เขาจะต้องเป็นมหาเศรษฐีเงินสดให้ได้เขาจะต้องปลดพันธนาการในชีวิตเขาให้ได้ด้วยทางใดไม่รู้แหละไม่รู้ที่มาของเงินช่างหัวมัน ฟังนะคะแม่น้องอัญญาไม่รู้ที่มาของเงินเลยนะคะ เขาไม่รู้เลยว่าเขาจะไปเอาเงินไหนมาเป็นอิสรภาพเขามีหนี้ตั้งหลายล้าน เขาไม่รู้แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้คือเขาจะเชื่อครูสุดพลังค่ะเขาจะไม่หยุดเชื่อเขาจะเชื่อเขาเพราะเขาไม่ได้เสียตังค์ เขาเชื่อครูเขาไม่ได้ลงทุนอะไรเลยค่ะ ครูนี่ลงแรงพูดเนี่ยเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเห็นไหม คนเชื่อไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะแค่ลงมือทำแล้วดูผลลัพธ์ แม่น้องอัญญาเชื่อครูแบบสุดพลังสุดใจเชื่อไปแล้วกูเป็นมหาเศรษฐีเป็นไงคะอยู่ๆค่ะ ไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา ที่คำชะโนด มีคนโทรไปเลยค่ะ ว่าโอ้ยที่ดินที่ยังไม่มีโฉนดอะค่ะแล้วก็พยายามที่จะทำโฉนดเพื่อเอามาขายสรุปคนที่โทรมาบอกว่าขายได้เรียบร้อยแล้วค่ะนัดโอนกันวันที่สิบห้านี้ค่ะกรี๊ดไหมคะร้อยล้านค่ะ คุณฟังไม่ผิดค่ะร้อยล้านอ้าวเมื่อกี้ครูบอกห้าร้อยห้าสิบล้าน ฟังต่อค่ะ เขาบอกโอ้โหมันฟินเขาสั่นเลยนะเขาอ่ะอันนี้อันนี้ฟังจากคนที่ฟังจากเจ้าตัวเล่าเองเลยนะคะเพราะครูอยู่ในไลฟ์แล้วก็ฟังจากปิ๋ม กับจ๋าที่นั่งไลฟ์อยู่ด้วย แม่น้องอัญญากินไม่ได้นอนไม่หลับเลยค่ะกินอะไรไม่ลงมันตื่นเต้น moment ความดีใจ moment ความแบบฟินโอ้ย กราบ เขาออกมากราบขอบคุณแม่ทีมที่ทำให้รู้จักครูกราบขอบคุณชานพเก้าที่ทำให้เขาแบบได้เข้ามาสัมผัส ความเป็นมาเป็นไปของแบรนด์เรา ฟังดีๆ ใน moment จังหวะที่มนุษย์เรามันหัวใจฟู มันจะฟินฟังนะคะมันจะฟินเหมือนที่ครูบอกคุณว่าหนี้ยังเท่าเดิมแต่กูขายดีขายได้กูฟินมากจนกูลืมว่ากูมีหนี้แบบนี้เลยอันนี้บอกตัวเองนะคะเวลาพูดกูมึงพูดกับตัวเองนะคะไม่พูดกับใคร มันเป็นแบบนี้เลยแม่น้องอัญญาบอกเฮ้ยอะไรวะอยู่ๆก็เป็นมหาเศรษฐีร้อยล้าน แต่เขาบอกว่าตั้งแต่ครูพี่พรสอนว่าเราจะรวยเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่เราปรารถนาเขาปรารถนาพันล้าน เขาบอกความคิดมันไม่มี limit อ่ะมันไม่ต้องมันมันไม่มี limit ชีวิตมันเกินร้อยอ่ะเขาคิดเลยว่าเขาต้องเป็นมหาเศรษฐีพันล้านแล้วเป็นไงคะวันนี้เมื่อวานนี้เป็นไงคะหลังจากรู้ข่าวร้อยล้านไปแล้วอยู่ๆมีคนโทรมาค่ะสนใจ ที่กี่ไร่คะอาใครที่ไปฟังกับครูน้องตาลรู้สึกน้องตาลจะเอาไปลงด้วย อีกสี่ร้อยห้าสิบล้านค่ะกรี๊ดไหมคะคุณที่คนละที่ที่คนละจังหวัดที่คนละแปลง คุณคะ รวมเป็นห้าร้อยห้าสิบล้าน สี่ร้อยห้าสิบบวกหนึ่งร้อยเป็นห้าร้อยห้าสิบล้าน นัดโอนกันวันที่สิบห้านี้แล้ววันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะคืนนี้ละค่ะหรือคืนพรุ่งนี้ไม่แน่ใจเขานัดคุยกันค่ะว่าจะโอนแบบไหนเอาเงินสดหรือจ่ายเป็นเช็คหรืออะไรยังไง คุณคะ ฟินไปเลยค่ะ ฟินเบอร์ล้านฟินเบอร์สุดเพราะในจังหวัดในไม่ใช่จังหวัดค่ะในจังหวะที่เราฟินหรืออินหรือเชื่อนอกกรอบหรือทลายกฎเก่าๆไปแล้วกฎใหม่ๆที่มันอยู่ในชีวิตเราจำไว้นะคะมันจะสร้างปาฏิหาริย์เสมอค่ะ นี่คือสิ่งที่ครูกำลังจะบอกคุณว่า เอ็น แอล พี มันต้องเอามาประกอบค่ะมันจึงจะรวย infinity มันถึงจะรวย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 ฉุดไม่อยู่